何もない僕らから
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี โอ้ย อย่างนอนนี่นอตื่นหยังตื่นหยังตื่นหยังครับตื่นหยังฮะโอ้โห ว่าน่ะดีใจหลายดีใจหลายได้เล่นพุ่นพุ่นปึ๊บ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 เออปึ๊บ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 นั่นเห็นบ่เอาเอาหิวครับหิวหิวครับหิวหิวครับหิว
กำลังปั่นจักรยานไปค่ะ
ฮ่าฮ่า
กำลังผ่านบ้านน้องมิ่งเบิ่งเพิ่นเอาดินมาตันทางไว้อยู่
ไปได้อยู่ไปได้อยู่ไปเลยเคยอันนี้บ่ขี่รถยกล้อยกล้อเลยเอ้า <laughs> เออไปบัดนี้ไปโอ้ยบ่นั่นดินมันอันนี้หลายโพดก็เลยใส่อร่อยไหมครับอร่อยบ่เต้าเอ้ยเต้าอร่อยไหมครับตื่นขึ้นมาได้กินกล้วยกล้วยหวานๆครับมีกองดินเล่นโอ้ยสนุกครับผมปุ่นดึงไปแล้ว <laughs> น้อยๆก็หูจักดึงของเจ้าของไปแล้วเอ้าหันบ่เอาเด้ออืมนิ่งเอา เอาแล้ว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 เอาออกก่อนเอาออกก่อนอือโอ้ยมดมือแล้วมันนี่ไงง่อง <laughs> ไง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 ง่องหุ่นบูแม่กับลูกโอ้ยเนาะแม่ลูกเดี๋ยวเอาอันนี้รอเอาคอออกก่อนเออ พ่อใหญ่พริกเอาของมาถิ่มไว้เอาของมาถิ่มไว้ เขาออกเนาะ <laughs> แม่กับลูก เนื้อวิ่งบ่เอาไป อ่า ร้อยตั้งแต่ตะกร้าได้นี่ ขอบคุณหลายๆพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะเข้ามาเป็นกำลังแรงใจ ให้เราครอบครัวมิ่งมงคลแล้วก็พวกเราชาวช้างทุกคนนะคะ ว้าย ตะเลนตะเลนตะเลนอู้อู้อู้อืม เฮ็ดอีหยังถอยมาเฮ็ดหยังฮะ ถอยมาเฮ็ดหยัง <laughs> เอา เอาเอาไปไป <laughs> ขาหลังขาหน้าได้น้ำกันหมด อือ เออเห็นบ่ได้น้ำกันหมดแอดแลด แปงแปง โอ้ยงวกหน้างวกหลังแล้วบัดนี้ เอา อือ เอาเออ <laughs> โอ้ ย เพิ่นได้กองดินเล่นเพิ่นโชว์ดีแท้ยังอยู่ทรายเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยวกองทรายถ้ามีทรายก็จะเอาทรายมา ให้เล่น แม่แม่ เอฟ ซี ที่ แม่แม่เล็กอเมริกาแล้วก็แม่ วัน แม่หยังอีกนอ หลายแม่อยู่ค่ะที่บ่ได้เอ่ยนาม คน ได้ดินมาให้เล่นแน่ ดินใส่หม้องหันหม้องนี้แน่ ใส่น้ำคอกเดี๋ยว พ่อ เกตตรงนี้เข้าไปแล้ว สิไปแล้วก็สิ ม้างหัวม้างนี้ออกก็ให้รถเพิ่นเขาไปเทบ่ต้องไอ้ เทไก่ ขอบคุณหลายๆค่ะ อืม อุ้ย โอ้โตคือดำดีแท้น้อฮะ พุ่น <laughs> โตคือดำดีแท้ครับ อืม นั่นเห็นบ่ โตคือดำดีแท้ครับนั่น <laughs> อืมบ่มีหยังดอกนั่นพ่อใหญ่พริกเพิ่นสุมตั้งแต่มื้อวานค่ำๆแล้วเฮ้ยแม่ก็สนุกพุ่นสะแล้วเอออืมอืมเบิ่งเพิ่นเอ้าเอ้า <laughs> อ้าปากใส่ดินพร้อมก็บ่ใส่งวงใส่นี่เจ็บใส่เนาะคันอยากกินบ่ต้องอายดอกบ่ต้องเนียนปานนั้นเออเห็นบ่บ่ต้องก้มดอกเออเอางวงเออนั่นงวงจับใส่จั่งซั้นล่ะผู้ใดสิว่าหยังเคยกินอยู่ไม่เนียนไม่เนียนครับบ่ต้องเนียนเอาเลยนั่น <laughs> หลายท่าหลายท่าหลายทางเพิ่นโอ้โอ้โอ้นั่นนั่นเออแปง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 ผมโชว์ครับผมออกกำลังกายครับโชว์ให้พี่ๆน้องๆเบิ่งพ่อแม่ เอฟ ซี เบิ่งโชว์ครับโชว์อู้อู้โอ้อืออือโอ้เอาเอากล้วยให้กินก่อนเสร็จมีแห้งคึกทั้งแม่ทั้งลูกเอาครับผมอ้าวอืมให้แม่กินด้วยกินน้ำกันกินน้ำกันอ่าแซ่บบ่อร่อยบ่ครับอร่อยไหมครับโอ้ยแซ่บหลาย <laughs> เพิ่มพลังเพิ่มพลังมิ่งว่ะสิได้มีแห้งคึกก็ขอขอบคุณในแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะแม่ค่ะขอจบคลิปน่ารักไว้เพียงเท่านี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ